แล้วเจ้าก็ลอกที่ข่อยเคยเว้าไว้กับเจ้าเป็นบ่
มา
แหงไงแหงล็อก
ให้เจ้ามาเอากับผัวข่อย
ตอนนั้น
แมนตอนนี้เจ้าสิเอาบ่
บอเขาขี้เดียดคือขี้ดิจูมือนี่
โอ้ยตอนนี้เขายังไม่ดอกเดี๋ยวพี่โดนแล้วหึงโอ้
เดี๋ยวบอลโนด
เอาบ่ครับนักนักเอกโตเกียวนครศิลป์บอกมันบอ
นางเอก โตเกียวนครศิลป์
อื
ได้ยินข่าวว่าขาดนางเอกกันบ่
ม แมนเสียงไปใส่
เสียงไปบนเสียง
มันเศร้าอยู่
เจอโบเจอวันนั้นไงที่ walking
เสียงไปน้ำพัทยาหมดแล้ว
เตี้ย อืม
Walking Street มือนั้น
บ่ได้เจอกันจักเทื่อพี่น้องเอ้ยคันเจอกันก็เจอจังซี่แหละเจอแบบอุบัติเหตุ
เอาอุบัติเหตุที่ยัง
บ่เห็นเราเด้เราเอิ้นเอิ้นข่อยผู้ใหญ่บ้านมาสั่นผู้ใดเอิ้นอะไรแงก
เธอจะไปใส่นี่
ค่อยก็ไว
แต่อุดร
ไปงานอุดรต่อ
โอ้ไปงานโอ้มือขึ้นในเรียนยวน
อันระยอง
ระยอง
ระยอง
เจ้าไปคืนไส้ไหนเจ้าไปคืนไฟไหน
ยี่สิบสาม
สีสบายเอาไปน้ำกัน
สี่สิบสาม กินเขาไปนี่
เปิ้ลนี่กินอยู่แต่ว่าอันนี้ปัญหาจะพัง
อืม ไม่ได้เจอเฮียตุกเลยงง
อืมคิดถึงมาก
ขนาดอยู่จังหวัดขนาดย้ายมาอยู่ขอนแก่นด้วยกันนะนี่
อืม
ก็ยังอยู่คนละโขงเนาะ
เนาะแห่งอยู่อยู่ผุ่นยังว่าไปหาอยู่เด้อยู่นี่บ่ได้ไปหากันจักเทื่อ
อยู่ไก่แห่งทำอยู่ไก่
ใช่คิดถึงคิดถึงว่าอยู่พี่พี่ยืนอยู่ข้างหลังเอ้าแม่นแล้วล่ะผู้ใหญ่บ้านแน่เลยก็เลยผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม เมื่อนี้ศิลปินบินหลายเนาะ
หลายมันมีแต่คนมีงาน
อืม เป็นยังไงสบายดีสุขภาพร่างกายเอว
ดีแล้วเนี่ยคอเคอก็ดีแล้ว
เขาทำอะไรให้บ้างเหรอเข้าโรงพยาบาล
ของพี่ตุ๊กไปเลเซอร์ แต่ว่าไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นผ่าเป็นเลเซอร์เฉย
อย่าสิเขาตัวใหญ่โรงพยาบาลนะอย่าไปมากหลายโรงพยาบาลนะนะ
หุ่นส่วนตัว
เจ้าเป็นหุ้นส่วนอย่าไปใส่ประกันคุ้มหลาย
ก็ก็อยากไป เดี๋ยวเดี๋ยวอยากไปหุ้นส่วนอีสานนครศรีเนาะมันบ่ได้ก็เลยไปหุ้นส่วนโรงพยาบาลตัวกับตัวโรงพยาบาล
ใครบอกอันผัวเจ้าว่าอย่าไปมากหลายโรงพยาบาลนั่นน่ะสิมาเข่าสุดเดือดอะไรในโรงพยาบาลเม
แย่แย่กับเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกแล้วเจ้าก็ลอกที่ข่อยเคยเว้าไว้กับเจ้าเป็นบ่
มา
แหงไงแหงล็อก
ให้เจ้ามาเอากับผัวข่อย
ตอนนั้น
แมนตอนนี้เจ้าสิเอาบ่
บอเขาขี้เดียดคือขี้ดิจูมือนี่
โอ้ยตอนนี้เขายังไม่ได้ดอกเดี๋ยวพี่โดนแล้วหึง
เออ
โอ้
เดี๋ยวบอลแล้วสิ
บอนโน่นนั่นบอก
แล้วแล้วสิช้างเฮา
เอาตัวเองบอกว่าตัวเองอยากได้ลูกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกโอกาสมาถึงแล้ว
โอกาสมาถึงแล้วเราเคยพูดกันว่าเราจะเอาลูกด้วยกันไม่ใช่หรอ
ฉันเออใช่โสโสดแล้วนี่
นะยังยัง บ้านในบ้านเห็ดมันได้นี่
แมนบอ
แมน
อย่าเฝ้าเฮ็ดเด้อเอาหน้ามันออกมาซื่อๆได้บอก
เขาก็ดึงออกจากใส่นี่ละเขาก็ให้ขวดไว้
เออ
แมน
เขาก็จะเป็นต้อง
ลูกเจ้าสิมีทักษะในการบอกบักคักเลยล่ะ
แมน
สิขายของกับเก่งได้เสี่ยวกลับไปนะ
อีหลี
อืม
วัดโนดก็เป็นแต่เอาของเราอยู่แล้วเอาเป็นแบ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 อยู่สพี่
คือมือแบบด่าล้างบาโดนน่ะนะ
เออ
ตั้งแต่มาอันโอ้ยเป็นอินฟูอินหยัง
ไล่ ไล่สด
แล้วเป็นอินฟูได้ภายในเดือนเดียว
อินฟูหนึ่งท่านหนึ่ง
อินอินฟูไปมาอย่าง
ผู้มีอิทธิพลทางสังคมตะกี้เขาจะเป็นไอดอลเนาะ
โอ้ เออ
วันนี้เขาไม่ใช้ไอดอลเราเขาจะใช้เป็นผู้
เขาใช้เป็นอินฟูแล้วใช่ไหม
เออผู้มีอิทธิพลทางสังคมที่สามารถปรับเปลี่ยนแนะนำให้คนเชื่อได้อย่างเสียไหม้
เออ โอ อินฟ
เออูอินฟ
แสดงูว่าเจ้าก็เป็นอินฟู
เจ้าเป็นศิลปินนะบอ
บอล ปล่อยไป
อันนี้เป็นอินฟูท่านหนึ่ง
โฮฟูนี่แมนอยู่
พี่น้องไม่ได้พอกัน
อ๋อฟู
แต่ว่านี่อิน
แต่ว่าข่อยว่าพ่อเจ้าก็ยังเจ้าก็ยังข่อยสูงขึ้นหรือจังได
บอข่อยเตี้ยลง
โอเคนะครับมาเจอคุณใหม่พัชรี
เล้าซะ บอเล้าน่ะซ้ำนี่แต่ใดแต่เจ้าน่ะสูงขึ้น
เออ
พอเจ้าเป็นบ่าวขึ้นได้สั่น
ตะกี้เขากินเราน้องไก่ก็ยังขวัญก็ยังผสมอะไรนะ
เออบ่สูงปานใด
ขอบคุณกินฟรีเนาะ
เออเธอสูงเธอเธอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหลายหลายเธอล่อหลอกเบิ่ง
เดี๋ยวรักยืนกลางกันมึงดู
เบิ่งก่อนนะ
ยืนกลางกันมึงดู อ่า
แคปยัง ยังเป็นบาวขึ้นหลายหลายพี่น้อง
นัดกันก็ไม่ได้เจอกัน
เอาบอกกันเป็นกันเจ้าสิเอาเท่าใดสเปิร์มเจ้า
ป้าตัวเอง
สเปิร์มข่อยฟรีเด้
เอาล่ะเจ้าสิเอา
อืม
พี่เอ็นบอก
เท่าใดเจ้าไปรีดให้ดูข่อยเนี่ยเร็วๆ
ก็บอกเปลวขวดมา
ข่อยสิให้ข่อยสิให้แล้วตั้งท้อง
คอยอยากได้คอยอยากได้แนวแล้วเนาะ
ข่อยสิ
เปลวขวดมาจังมา
มันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่
ได้
เฮ้ยมันรีดกันง่ายๆเลยติ
อันโมเมนแปลขวดมันเหี่ยวแล้ว เอาเหี่ยวอันนั้นเหี่ยว
ว่าตรวจนิ้ว